สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะสินค้าอีกแล้วนะครับ ก็แพ็กเกจมาดีนะครับ มีป้ายข้อความระวังแตกนะครับ สินค้าที่สั่งนะครับ ก็จะเป็นเรียกอะไร หลอดไฟ รถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะสำหรับแบบขั้ว ที่ เรียกอะไร ขั้ว HB4 นะครับ ผมเป็นหลอดไฟตัดหมอกของ All new Dmax นะครับ ตัว สองพันสิบสอง แรกเลยนะครับ ใส่ซองกันกระแทกมากล่องก็มีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ มาลองว่า ลองเปลี่ยนดูว่า เปลี่ยนง่ายไหมนะครับ ซึ่งผมก็พยายามหาในคลิปนะยังไม่เหมือนยังไม่ เห็น มีวิธีการเปลี่ยนแต่ในเว็บขับ ของ ที่สุดเนี่ยมีวิธีการเปลี่ยนอยู่ อะไรอ๋อชื่อร้าน ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ ครับเป็นขั้ว HB4 หรือ 9006 นะครับ สามสิบกันยาหกสามร้านก็ ออกมาในลักษณะนี้ เป็น Premium Vision นะครับ คือจะเห็นเขาเขียนว่าสว่าง มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น HB4 นะของ Philips นะครับ สิบสองโวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์ นะครับ ซึ่งในสเปคเดิมเนี่ยของไฟตัดหมอกตัวของผมรุ่นเก่าเป็น เอช บี ขั้ว HB4 เนี่ยมันใช้กำลังไฟน่าจะ สิบสองโวลต์ ห้าสิบเอ็ด วัตต์ นี่เรา หลอดก็มีมาแค่นี้เลยครับ อย่างนี้เลย โอ้ มันทำไมไม่มี เขาเรียกอะไรอะ ฟองน้ำอะไร ซับ หรือมันเป็นแบบนี้ เห็นว่ามันถูกกว่าทั่วไปนะครับ ถ้าหลอดเบิกศูนย์เนี่ย แพงมากนะครับ สี่ร้อยห้าร้อย นี่ครับ เป็นอะไรเห็นไหม Philip HB4 พี อาร์ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบเอ็ด วัตต์นะครับ 9006 อันนี้ผมพยายามจะไม่จับหลอดเป็นหลอดเขาเรียกว่าหลอดฮาโลเจนนะครับไม่ใช่ แอล อี ดี นะ ก็ แอล อี ดี มันแพงนะครับปกติใช้นี้ก็ ก็สว่างแล้วก็เห็นชัดซึ่งรถแปดปีผมออกปีสองพันสิบสองเนาะอันนี้หกสาม สองพันยี่สิบก็แปดปีละ เพิ่งขาด ขาดฝั่งซ้ายด้วยนะครับเริ่มทยอยเสื่อมอันนี้เดี๋ยวลองไปแกะอันเก่าดูก่อนว่าเป็นของฟิลิปไหมของคู่ตัวหรือเป็นของ ที่เดิมจะซื้อออสแลมมาแต่เขาว่าอันนี้มันก็ราคาใกล้เคียงกันแล้วอันนี้มันดีกว่าก็เลยลองดูมา โอเคเดี๋ยว นะครับเขาบอกว่าห้ามจับที่ขั้ว หลอดเดี๋ยวจะเป็นรอยนะ ทนอุณหภูมิ มากกว่าสองร้อยองศาหรือเปล่าแต่หลอดฮาโลเจนนี่มันคือมันจะ มันจะร้อน นะแสงไฟมันจะร้อนโคมไฟถ้าโคมไฟตัดหมอกมันเป็นไฟกระจกไปแล้วไม่เป็นไรมันก็ ร้อนแต่ถ้าเป็นไฟหน้าเนี่ยที่เป็น พลาสติกนะฮะ มันก็เขาว่ามันมีโอกาสเหลือง นะ โอเคเดี๋ยว จะไปทำวิธีการถอดสายด้วยนะฮะนี่ก็ รอดูกัน นะครับ โอเคครับ